วันนี้พักเรื่องดูไบหน่อยนะครับ จะพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ดูไบที่นี่ จะพูดถึงเรื่องซาอุนะครับ เมื่อคืนมีงานริยาดซีซั่น ศิลปินคนแรกที่มาก็คือพิทบูนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าประเทศซาอุเขากำลังเริ่มเปิดแบบว่าอิสระให้มากขึ้น ผู้หญิงเริ่มขับรถได้ เมื่อก่อนผู้หญิงขับรถไม่ได้นะครับ แล้วในงานนี้รองรับได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเลยนะครับ คือผมไม่อยากจะว่านะ แต่ว่าป่าเถื่อนกันมาก เหมือนคนที่เก็บกดกันมานาน สำหรับเมืองไทยมันอาจจะไม่ได้แปลกอะไรที่มาเต้นแบบนี้ ผู้หญิงผู้ชายมารวมตัวกันแบบนี้ แต่สำหรับซาอุ หรือว่าประเทศอาหรับอิสลามมันไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะขนาดดูไบเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วสำหรับต่างชาติที่มีประชากรต่างชาติมากกว่าคนดูไบ เราไม่ทำแบบนี้กันนะครับ ที่ดูไบเวลาจะใส่ชุดแบบนี้เขาไม่ให้เข้างานคอนเสิร์ตหรือว่าเข้าผับนะครับ ผู้หญิงก็เหมือนกันจะใส่อบายาคลุมหัวเข้างานคอนเสิร์ตแบบนี้ไม่ได้ พฤติกรรมแบบนี้มันรับไม่ได้ครับ ดูครับเขาไล่จับบั้นท้ายของผู้หญิงนะครับ นี่หนักสุดเลยครับ ละหมาดกลางคอนเสิร์ต เพลง ไม่ใช่แค่นั้นครับ มีเรื่องกันอีก นี่ขนาดไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ คนซาอุเขาจะเก็บกดกันมากนะครับ มีคนบางกลุ่มที่คนซาอุจะบินมาดูไบแล้วก็มาดื่มสุรามาเที่ยวที่นี่ เก็บกดกันจริงๆ บางเข้าใจคนเก็บกดครับ เพราะว่าบางจะชอบแบบว่าเต็มที่กับที่เมืองไทย แต่ว่าเวลาอยู่ดูไบเราก็เจียมตัว รู้กาลเทศะ ตรงไหนควร ตรงไหนไม่ควร เรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่ซาอุนะครับ คนก็คอมเมนต์กันว่ามนุษย์เปลี่ยนศาสนาก็เปลี่ยน